สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องพระแม่ลักษมีนะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวตุลเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือคู่แท้เนื้อคู่ของคุณนะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ชาวตุลนะคะ กำลังรอคอยคู่รอคอยความรักอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับคนโสด คนมีคู่แล้วก็ดูได้นะคะ ว่าคู่ของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ สำรับนี้สวยมากสวยสุดๆไปเลยนะคะ สำหรับคนพิถีพิถันนะคะ ชาวตุลอลิสเลือกตามลักษณะนิสัยนะคะ ไพ่แต่ละสำรับโอเคใบแรกค่ะ โอ้โห ชาวตุล ไพ่ใบแรกออกมาปังจริงๆนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะการเริ่มต้นความรักที่ดีการเริ่มต้นความสุขสมหวังเกี่ยวกับด้านความรักนะคะมีคนจะมามอบความรักให้คุณเป็นไพ่การพบรักใหม่นะคะที่สุขสมหวังสุขสบายกายและสบายใจมากกว่าเดิมนะแบบนี้เลยค่ะนะโอเคไพ่ใบต่อมานะ โอ้โหแล้ว Judgment ชาวตุลไม่ปังก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะความรักของคุณที่กำลังจะเข้ามา เป็นไพ่คู่บุญคู่วาสนานะคะคู่อธิษฐานร้องขอแบบนี้ก็ได้นะคะ Judgment ขึ้นมาเป็นไพ่ของการได้คู่ครองนะคะที่ศีลเสมอกันคู่ที่ตรงสเปคนะคู่ที่คุณอยากได้แบบนี้นะคะกำลังจะเข้ามาแล้วเพราะว่ามันตามไพ่เนี่ยการพบรักใหม่เข้ามาติดๆกันเลยดูสิเพื่อนๆนะคะพระแม่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะพอ Judgment ขึ้นมาเนี่ยชาวตุล ถ้าคุณเคยผิดหวังกับความรักมากๆถูกแทงข้างหลังนะคะอกหัก toxic อะไรต่างๆคู่ที่ เขาไม่ใส่ใจไม่รักเราทิ้งเราไปเทเราไปปล่อยอดีตไปนะคะไพ่อันเนี้ยคือปล่อยอดีตให้ผ่านไปเถอะนะคะ สิ่งที่ดีนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกำลังจะเข้ามาแทนที่แล้ว ใบนี้นะคะ โอเค เป็นไพ่ผลกรรมก็ได้นะคะใครที่ทำดีนะคะคิดดีทำดีมาตลอดนะคะผลกรรมนั้นก็จะมาหาคุณนะแบบนี้นะคะเป็นไพ่พลิกชะตาชีวิตเกี่ยวกับความรักนะคะหรือสิ่งที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับความรักได้นะแบบนี้นะโอเคเปิดต่อนะคะ โอ้โห ไพ่แต่งงานชาวตุลขึ้นมาติดๆอะ ไพ่มีความรักนะคะพบรักใหม่คู่อธิษฐานร้องขอและไพ่แต่งงานขึ้นมานะคะเป็นไพ่3ถ้วย Three of Cups นะคะการเฉลิมฉลองนะคะการได้พบมิตรแท้ นะคะ การได้พบกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ได้เลย จะบอกว่าคนที่เข้ามาคนนี้นะ มากกว่าการเป็นคู่รักนะ คู่แบบพิศวาสกันนะ เขามีความเป็นเพื่อนนะ มีความห่วงหาอาทรนะคะ อยู่ในนั้นนะ ทำอะไรคล้ายๆกันนะคะ ชอบอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทุกอย่างให้คุณได้ เหมือนพบมิตรคนหนึ่งนะคะ เข้ามา แต่มีความรักอยู่ในนั้นด้วยนะ แบบนี้เลย โอ้ ไพ่ดีมาก ชาวตุล ตั้งแต่เปิดมานะ เกือบทุกลัคนาราศีตุลนี่ปังสุดๆนะคะ โอ้ แล้ว The High Priestess ก็ขึ้นมา อลิสลืมบอกนะ ไพ่ดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายหมดเลยนะคะ LGBTQ+ ดูได้หมดเลยนะ คนเข้ามาก็ประมาณนี้นะคะ High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ มีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวจันทร์มีลักษณะแบบไหน คนคนนี้แบบมีเสน่ห์สุดๆนะคะ พูดจาหวานน่ะ มีความอบอุ่นนะคะ อยู่ในตัวเอง มีคนมีศิลปะในการพูดคำจา ดูนิ่งๆนะคะ ในใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ข้างในอ่ะ โอ้โห มีเป็นหมื่นพันเรื่องราวอยู่ในนั้นนะคะ เป็นคนที่ขี้อ้อน อ้อนเก่งด้วยนะ รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรให้กับคนรักนะ รู้ว่าจะต้องพูดอย่างไร ปฏิบัติอย่างไรนะคะ เพื่อให้คนรักสุขกายสบายใจ ประมาณนี้นะ จะเป็นคนออกจะ เจ้าอารมณ์อยู่ซะหน่อยนะ ขี้หงุดหงิดง่ายนะคะ ตอนกลางวัน ตอนเย็นๆ โพเพไปแล้วเนี่ย อารมณ์จะเย็นขึ้น ไพ่บอกมาประมาณนี้นะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แล้วก็เป็นคนฉลาดมากๆเลย ฉลาดเป็นกรดเลย คนคนนี้อยากได้อะไร อยากให้คุณทำอะไรให้อ่ะ เขาจะมีวิธีการพูดอ่ะ มีวิธีการตะล่อมว่าแบบ เธอทำอย่างนี้ไหม แต่จะใช้คำพูดหวานๆนะ แต่ว่าเวลาไม่ได้ดั่งใจก็จะแบบชักสีหน้าหน่อยๆ แต่เขาก็จะมีวิธีการพูดเพื่อให้คุณยอมเขาอยู่ดี ประมาณนี้นะคะ The High Priestess ขึ้นมา เป็นคนแต่งตัวดีมากๆเลยนะคะ มีเซนส์นะคะ ในเรื่องความสวยความงามน่ะ ต่อให้เป็นผู้ชายก็เหอะ ก็จะแต่งตัวเนียบ แต่งตัวดีนะคะ มีรสนิยมมากๆ คนนี้นะ โอเค เปิดต่อนะคะ เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่8เหรียญขึ้นมาในความรัก จะบอกอย่างนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนขยันนะ เป็นคนทำอะไรจริงจังในด้านการทำงานนะคะ เป็นคนที่ อาจจะมี พรสวรรค์หรือ ทักษะอะไรพิเศษอะที่เขาสามารถทำได้ ติดตัวเขามา คนนี้นะ เป็นคนที่สร้างเงินสร้างงานด้วยตัวของตัวเอง ไม่ค่อยชอบ พึ่งอะไรใคร8เหรียญขึ้นมานะ เปิดต่อค่ะ โอ้โห ชาวตุลนี่ปังมากเนื้อคู่คุณนี่นะ เป็น King of Pentacles ขึ้นมานะคะ คนคนนี้มีลักษณะแบบไหนนะ เป็นคนที่ อ่านใจคนเก่งมากๆนะคะ รู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง คล้ายๆ The High Priestess น่ะ รู้นะว่าคนนี้ต้องการอะไรนะ มาดีมาร้ายแต่ใบหน้าเขาจะยังยิ้มแย้มอยู่นะ ทั้งสองคนเนี่ยนะ แต่ว่าข้างในอ่ะรู้นะKing of Pentacles เนี่ยจะบอกว่าเป็นคนอุปถัมภ์คู่ก็ได้นะคะ ไม่ชอบให้แฟนแบบอยู่อย่างลำบากอ่ะ ไม่ชอบให้แฟนแบบกัดก้อนเกลือกินอะไรประมาณนี้ นะ มีเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีมากๆนะคะ King of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็การเจรจาต่อรองทางธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเงี้ย เป็นเลิศมากเลย แต่ High Priestess ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยบ่งบอกทุกสิ่งอย่างแล้วเช่นกัน นะ เปิดต่อนะคะ เป็นไพ่10ดาบขึ้นมาค่ะ 10ดาบ จะบอกว่าอลิสขอตีเป็น2ความหมายงี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยนะคะ ผิดหวังทางด้านความรักอะมามากๆก็ได้นะคะ จบแบบไม่สวยนะคะ ผิดหวังอกหักไม่หรือหย่าร้างอะไรประมาณนี้ได้หมดเลย หรือ ตอนนี้ชาวลัคนาราศีตุลกำลังผิดหวังอยู่กับความรักอยู่ หรือว่าเคยอกหักแบบเจ็บมากๆมาก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ พอ10ดาบขึ้นมาอยากจะบอกว่า ไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ แบบลืมมันไปซะนะคะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีเนี่ยกำลังเริ่มต้นนะคะ รอคุณอยู่ชาวลัคนาราศีตุลแล้ว มันมาตรงกับไพ่นี่ Judgment นะคะ ปล่อยอดีตที่เป็น10ดาบเนี่ยถูกแทงข้างหลังนะคะ การอกหักมากๆ เจ็บมากๆกับความรักเนี่ย ปล่อยอดีตให้ผ่านไปเรื่องใหม่นะคะ เรื่องที่ดีชะตาชีวิตที่พลิกผันของคุณนะคะ เรื่องที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นนะ แบบนี้แล้วค่ะ โอเค เปิดต่อนะ โอ้เป็นไพ่3ไม้เท้าค่ะนะ3ถ้วยก็มา3ไม้เท้าก็มานะคะ3ไม้เท้า คนนี้วางแผนอนาคตดีมากนะคะ เป็นคนคิดเรื่องเกี่ยวกับอนาคตนะคะ เกี่ยวกับด้านความรักด้วยนะ อนาคตจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับด้านการงานด้วย ชีวิตทุกอย่างเลยค่ะ การงานการเงินความรักวางแผนได้ดีนะคะ เป็นคนมองการไกลมากๆนะ เป็นคนที่ใช้คำพูดคำจาดีนะ มีวาทศิลป์ในการพูดดีมากๆนะคะ ถ้าจะเปรียบดังสายงาน แต่ไม่ได้จำเป็นว่าเขาต้องทำงานนี้นะคะ งานประชาสัมพันธ์ อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะ หรือเป็นคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านก็ได้นะคะ มีหุ้นส่วนไม่เกิน 5 คนนะคะ ประมาณ 3-5 คนประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เปิดต่อนะ โอ้ เหรียญขึ้นมาเยอะจังเพื่อนๆ คนคนนี้ ไม่ได้อัตคัดฝืดเคืองนะคะ 8 เหรียญขึ้นมานะคะ ราชาถือเหรียญขึ้นมา แล้วก็อันนี้อัศวินถือเหรียญก็ขึ้นมาอีก คนคนนี้รักอิสระนะ ไม่ชอบให้ใครบังคับบงการหรืออะไรเขามากมายนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆกับที่นะ ทำนู่นทำนี่นะคะ ปูดปาดคิดอะไรแล้วทำเลย ทำเร็วลงมือทำ เป็นคนที่มั่นใจในตนเองสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันกับชีวิต มากอยู่พอสมควรเลยนะคะ เกี่ยวกับการหาเงินนะ อัศวินขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่า คนแบบนี้นะ สู้เราดี สู้เราได้ตังค์ค่ะ เหนื่อยเราได้ตังค์ โอเค เปิดตอนนะคะ โอ้ หลุดมา2ใบเพื่อนๆ อลิสขอ2เลยนะ เพราะว่าไพ่อยากออกก็ได้ออกนะคะ เหรียญขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ไพ่3เหรียญนะคะ 3เหรียญขึ้นมา โอ้ เลข3 3ถ้วยนะคะ 3ไม้เท้า แล้วก็3เหรียญขึ้นมา คนคนนี้มุ่งมั่นสร้างฐานะแบบ สุดๆไปเลยอ่ะ มีเท่าไหร่ทุ่มหมดหน้าตักนะคะ ในด้านการหาเงินนะ เป็นไพ่การค้าการลงทุนที่ดีมากๆเลย3เหรียญนะคะ อยากจะคนคนนี้เก่งมากพอสมควรเลยนะ ไพ่3เหรียญขึ้นมา จะไปสมัครงานที่ไหนนะคะ จะสมัครเรียนที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ ได้นะคะ ดี คนจะเห็นความสามารถนะคะ ของเขา แล้วไพ่ที่ออกมาเด้งออกมา อลิสไม่ได้จับอัศวินขึ้นมาอีกแล้ว อัศวินขึ้นมาอีกแล้วค่ะ อัศวินถือถ้วยนะ อัศวินถือเหรียญก็มา ถือถ้วยก็มานะ อัศวินถือถ้วยเนี่ย เป็นคนสู้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะ มีความคิดความฝันนะคะ เกี่ยวกับอนาคตตัวเอง เกี่ยวกับโดยเฉพาะความรักอยู่นะ แล้วก็ ลงมือต่อสู้ฝ่าฟัน กับสิ่งที่อยากได้ด้วยนะคะ เป็นไพ่ของการ propose ก็ได้นะ ขอแต่งงาน นี่ เป็นไพ่แต่งงานก็ได้นะคะ ไพ่แต่งงาน เดี๋ยวนะ ขึ้นมา โอ้ 2ใบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ เป็นคนที่แต่งตัวดีอีกแล้ว ถ้าอัศวินถือถ้วยขึ้นมานะ โอ้ แต่งตัวดีเนียบนะคะ หล่อสวยมาเลยนี่ คล้ายๆ The High Priestess เลยค่ะ นะ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่เนียบพอสมควรนะคะ พิถีพิถันกับการใช้ชีวิตมากๆเลยนะ โอเค เปิดต่อหน้าค่ะ อู้แล้วควีนถือเหรียญขึ้นมา เดี๋ยวนะคะ อัศวินถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ แล้วก็ควีนถือเหรียญขึ้นมาอีก ควีนถือเหรียญเป็นคนลักษณะแบบไหน ควีนถือเหรียญเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ดูดี มีรสนิยมมากๆนะคะ เป็นพวก material นะคะ material girl material boy อะไรอย่างเงี้ย จะต้องมีเครื่องประดับอะไรสักชิ้น2ชิ้นนะก่อนออกจากบ้าน อาจไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงนะคะ แต่ของแบบใส่แล้วแบบดูดีมีรสนิยมนะ แล้วมีอำนาจในตัวเองนะ ไพ่ใบนี้ออกมานะคะ Queen of Pentacles เนี่ย จะคล้ายๆประมาณสูสีไทเฮานะ เป็นคนที่จัดการจัดแจงนะคะ เก่งมากนะคะ กับทุกๆเรื่องเลย เกี่ยวกับความรักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภายนอกบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เก่งมากเลยคนนี้นะ จากที่ดูนะคะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ได้เป็นคนที่มีความรักแบบหวือหวานะ จากที่ภาพรวมที่ออกมานะคะ ไม่ได้แบบโอ้โห โรแมนติกอะไรสักขนาดนั้น เป็นคนที่ออกจากใช้ชีวิตเรียบๆไปด้วยซ้ำนะคะ แต่มีความรักนะคะ ความปรารถนาดีเนี่ย อยากจะให้คู่ครองเนี่ยเจริญเจริญในทุกๆด้านเลยนะคะ หน้าที่การงานการเงิน แล้วก็ความรักเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆนะคะ King of Pentacles ขึ้นมานะ ทำธุรกิจเก่ง ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกว่าปังแล้วเพื่อนๆ 1ถ้วยชาวตุล ไพ่พบรักใหม่ที่ปังสุดๆ แต่พอไพ่ The World ขึ้นมาก็โอ้โหดีมากนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับความรัก เป็นไพ่ของการมีชีวิตรักนะ การมีชีวิตที่ถูกเติมเต็มนะคะ ในด้านความรัก เป็นชีวิตรักที่สมบูรณ์นะคะ สุขกายสุขใจ ไพ่ใบนี้นะ อลิสรู้สึกว่า ไพ่แต่งงานยังสู้ไม่ได้เลยอะเนี่ย การได้พบกัลยาณมิตรที่ดี หรือว่าการได้แต่งงานนะคะ ถ้าไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย เป็นชีวิตรักที่ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องงี่เง่าอะอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมีนะคะ อยู่กันแล้วแบบสุขกายสบายใจสงบชีวิตราบเรียบนะคะ มีเงินมีทองใช้อุดมสมบูรณ์พูนสุขแบบนี้เลยค่ะ The World ขึ้นมานะ โอ้ไพ่สำรับนี้พระแม่แบบ บอกดีมากนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะ ขอบคุณค่ะ